ชื่ออัญชลีโสภาค่ะ ได้ยินชัดไหมคะครูรุ
ชัดมากค่ะ ชัดค่ะ
อ่า ชื่ออัญชลีโสภาค่ะ อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ อายุ สี่สิบหก ปี เป็นนักศึกษา อริยปัญญาตรีชั้นปีที่สอง แล้วก็ อ่า หลักสูตร วิชชาราม หลักสูตรหนึ่งปีด้วยค่ะ
อืม
วันนี้ขอโอกาสส่งการบ้านค่ะครูรุ ก็วันนี้ขอส่งเรื่อง อ่า สภาวะที่เกิดกับตัวเองค่ะ คือ เมื่อคืน เมื่อคืนค่ะ อ่า แหวว แหววเจอผัสสะกับพ่อ เพราะว่า เมื่อก่อน เมื่อก่อนแหววก็มีเหตุการณ์อย่างนี้ที่พ่อทำ แต่ว่ามันทำใจได้ค่ะครูรุ มันวางใจได้ มันบอกว่าเออความสบายใจของคุณพ่ออะไรอย่างนี้ค่ะ มันก็ปล่อยไป แต่ว่าคืน เมื่อคืนมัน มันหูดีค่ะครูรุ มันได้ยินเสียงพ่อตื่นขึ้นมาเสียบกระติกน้ำร้อนตอนตีสอง แล้วมันก็
อืม
อ่า พ่อก็ชงกาแฟดื่มตอนตีสองค่ะ แล้วก็พอท่านดื่มกาแฟเสร็จท่านก็ไปเอา ไปเอาฟางให้วัวค่ะ <laughs> ไปเอาฟางให้วัว แล้วก็แล้วก็แล้วก็คิดนะคะ มัน มันคิดมันปรุง มันคิดมันปรุงไปมันว่า เออ ที่ว่า อะไรนะคะ อ่า คนเรามัน มันจะ ผิด มันจะวิปลาสอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะทำไป ไปทั่วอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่คำที่อาจารย์บอกอะเนาะ แบบเมื่อก่อนพ่อก็เคยทำ แต่ว่าแบบวางใจว่าเออความสุขของท่านก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีเมื่อคืน เมื่อคืนมันวางใจไม่ได้ค่ะครูรุ มันหงุดหงิด มัน มันหงุดหงิด มันรำคาญ มันว่าก็วัวเขานอนอยู่ดีๆนะคะ แล้วก็วัว วัวเขาก็ใส่ไอ้นั่นด้วยค่ะ ใส่กระลิ่งที่คอนะคะ แล้วมันก็เสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมัน แล้วมันก็ปรุงไป ซึ่งตอนที่พี่สาวอยู่ พี่สาวบ่นพ่อก็ถอดไปแล้วรอบนึง แล้วทีนี้พี่สาวไม่อยู่พ่อก็มาใส่อีกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็ปรุงไป มันเกิดความรำคาญ แล้วทีนี้ พอ พอแหววคิดไปนะคะ แล้วก็ อ่า มันก็มีความเครียดค่ะ มันมีความเครียด แล้วสัญญาณเดิมมันก็ออกมาค่ะครูรุ มัน มันจะมีอาการ เอ่อ มันจะมีอาการเครียดแล้วมันจะปวดนะคะครูรุ มันจะปวดตรงนี้ ปวดตรงนี้อะไรอย่างนี้นะคะ มัน มันเป็นอาการเดิมของแหววอะค่ะ แล้วทีนี้แหววก็ ก็ตอนก็ ก็ ก็ดึงตัวเองมาค่ะ ดึงจิตตัวเองมาก็ว่าตัวเองเครียดแล้วนะ ตัวเองไม่พอใจอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ก็หาวิธีที่จะล้างนะคะ ก็ทำใจแล้วแหววก็นึก นึกขึ้นได้นะคะ ว่า เออ สิ่งที่เรา อ่าที่ที่อ่าแม่ไก่ท่านเคยบอกอะค่ะแม่ไก่ท่านเคยบอกเคยบอกแล้วว่าอ่าเดี๋ยวเขาจะแสดงให้เราดูสิ่งที่เราเห็นนั่นแหละคือตัวตนเราเมื่อก่อนไม่รู้ชาติภพไหนก็ช่างเถอะเดี๋ยวก็จะมาให้เราดูอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวก็คิดถึงคำคำนี้นะคะเดี๋ยวก็มาล้างเดี๋ยวก็มาล้างใจตัวเองมาล้างใจตัวเองว่าเออที่เขาให้เราเห็นที่ เขาทำเราดูคือสิ่งที่เราทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็มาวางใจตรงนี้ก็คิดคิดไปกว่าจะล้างได้ก็พักใหญ่เหมือนกันค่ะครูรุแล้วก็มันมันก็เกิดความหงุดหงิดรำคาญมันก็มันก็นอนไม่หลับค่ะมันก็นอนไม่หลับแล้วทีนี้พอก็จนพ่อท่านทำเสร็จอะไรเสร็จท่านก็ ท่านก็เข้านอนท่านก็ปิดไฟท่านก็เข้านอนนอนได้แป๊บเดียวนะคะเสียงพ่อก็โครนครอกครอกไอ้เราก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดี <laughs> ก็เดี๋ยวก็
อืม
เดี๋ยวก็ทำใจวางใจตรงนี้ก็ว่าเราทำมานะเราต้องเราต้องทำให้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะก็พยายามคิดอย่างนี้จนเดี๋ยวก็หลับไปแต่ แต่ก็ยังคิดอยู่ว่าเออหรือหรือว่างานมันค้างอยู่เยอะหรือว่าเราจะลุกขึ้นไปทำงานดีอะไรอย่างนี้นะคะก็พอแบบคิดไปอย่างนี้มันก็หลับไปนะคะครูหลับแต่ว่าจิตไม่หลับนะคะครูรู้มันก็ฝันมันก็ฟุ้งไปค่ะจนจนถึงเช้านะคะถึงได้ตื่นถึงได้ตื่นมานะคะก็เมื่อเช้าก็พอ
ค่ะ อืม
พอก็มันอยากสนมันยังนี่อยู่อะค่ะก็เลยว่าอยากฟังธรรมะอยากฟังธรรมะอาจารย์ก็เข้าไปในซูมนะคะก็ได้มีโอกาสได้ได้อ่าเข้าประชุมกับอาจารย์นะคะได้ประชุมกับครูแล้วก็เดี๋ยวก็อ่าได้ได้กดจุดได้คลายตัวเองนะคะก็พอลุกขึ้นมาแล้วมันรู้สึกหน่วงหน่วงท้องอะค่ะครูรู้แบบก็เลยเอ่อรู้ว่ารู้ว่าตรงอ่ามดลูกมดลูกกับลำไส้แหววมันยังไม่ปกติมันยังไม่ดีค่ะมันยังมี
อืม ค่ะ
มันยังม
อืม
ีอ่าพิษอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบก็มากดท้องกดอะไรตรงนี้นะคะพอกดไปไปเข้าห้องน้ำก็ปวดท้องค่ะครูรู้มันปวดท้องฝั่งขวานะคะตรงใต้สะดือปวดมากเลยนะคะแล้วแหววก็แหววก็
ค่ะ
ไปนอนอีกรอบนึงก็เอาน้ำมันเขียวเอาเนี่ยเอาเอาน้ำมันเขียวหยอดตรงสะดือนะคะแล้วก็ทาแล้วก็นวดนวดนวดไปแล้วก็มาอ่าตรงไหล่ตรงสะโพกอะไรอย่างนี้ค่ะแบบก็ฟังอาจารย์ไปด้วยก็ตัวเองไปค่ะครูรุ ก็ ขอ อ่า ขอสมาธิทีจากครูรุด้วยค่ะเรื่องที่แหววเจอค่ะ มานี้ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะตอนนี้ตอนนี้ถือว่า เอ๊ะเสียงมันทำไมมีสองเสียง
ค่ะ
แล้วลองปิดไมค์ดูเนาะเพราะว่าเสียงเหมือนกับ
อ๋อ อ๋อตอนนี้บ้านแหววลมแรงมากค่ะ
อ๋อได้ละ อ่าค่ะมันมันเป็นเหมือนเสียงลมสะท้อนอ่า ค่ะตรงที่ เราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอยู่ ได้เห็น เวลาเราอ่า ครั้งที่แล้วนี่มันจะเป็นลักษณะของเรามีพูดคำออกมาด้วย กับพ่อนะคะ แต่ครั้งนี้มันก็ยังอยู่ในจิตของตัวเองนะมันยังไม่ได้ไปแสดงอะไรกับพ่อใช่ไหมคะ มันก็คือนอนเป็นทุกข์นอนคิดอยู่เนี่ยตรงนี้นี่ถือว่าพัฒนาขึ้นแล้วค่ะ มันพัฒนาขึ้นจากเราเราเป็นเหมือนเราเป็นสายโทสะเรามันโทสะมันมาแรงใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ไม่ไปไม่ไปกระทำไม่ไปพูดนี่มันมันดีแล้วนะมันควบคุมทางกายวาจาได้แล้วค่ะ ไม่งั้นน่ะถ้าควบคุมไม่ได้มันจะลุกไปทะเลาะกับพ่อตั้งแต่กลางคืนละ แต่ตรงนี้นี่มันก็คือเราเราก็ยังปรุงมันอยู่ในจิตเราแล้วเราก็พิจารณาที่จิตเราได้นี่แหละมันก็พัฒนาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวครั้งต่อไปถ้ามันคิดได้มันจะมันจะคิดต่อได้ว่าโอ้พอเราทุกข์แบบนี้นะ เราเครียดเราทุกข์ เราชังเนี่ยมันมันเกิดผลถึงร่างกายของเราความเจ็บป่วยเรามาเลย มันจะมีปัญญารู้ได้ว่าโทษของความชัง ความโทสะที่เกิดขึ้นมันมีผลกับร่างกายของเราแล้วมันก็จะมันก็จะเอามาพิจารณาที่จะไม่ให้มันเกิดสิ่งนี้ได้เพราะว่ามันมีโทษให้เราเห็นชัด ปัญญามันจะเกิดอ่ะมันเกิดแล้วแหละตอนนี้มันเกิดแล้วมันรู้ว่าพอพอโกรธปุ๊บเนี่ย มันมีผลกับร่างกายของเราอย่างอย่างชัดเจนแล้วก็เร็วด้วย แล้วก็ทุกระบบด้วยใช่ไหมคะ นี่แหละจะเป็นจะเป็นข้อที่ก็เอาเป็นข้อมูลไว้มันจะเข้าไปในสัญญาเราแล้ว พอมันมีอาการครั้งต่อไปมันจะเบากว่านี้ มันจะพิจารณาได้ว่าเรื่องของภายนอกเรื่องที่พ่อทำอยู่มันเป็นเหตุการณ์ มันเป็นเหตุการณ์ที่เราถ้าเรามีโทสะมาสิ่งที่จะไประงับโทสะเราคือความเมตตา พ่ออายุเท่านี้ ท่านยังทำกิจกรรมการงานได้อยู่ ท่านจะ ตื่นดึกไปเนี่ยก็ยังดีกว่าท่านนอนป่วยใช่ไหม ก็ยังดีกว่าท่านเป็นผู้ป่วยตอนนี้เนี่ยท่านจะนอน นอนแล้วนอนหลับในห้วงเวลานั้นแล้วมาตื่นเช้ามากๆเนี่ยมันก็เป็น มันก็เป็นสิ่งที่คือเราต้องเราต้องถ้าเราจะคิดที่จะให้ยอมรับสิ่งนั้นเราต้องคิดถึงว่าถ้าไม่เป็นสิ่งนั้นมันแย่กว่านี้อีกมันเป็นไปได้แต่นี่ดีแล้วแหละที่พ่อก็ยังเป็นเท่านี้เราก็จะเมตตาท่านได้เราก็จะเข้าใจแล้วก็เมตตาท่านได้ว่า ถ้าเราในวัยขนาดนี้เนี่ยเราก็อาจจะตื่นเช้าแบบนี้แหละ แล้วก็บอกว่านอนไม่หลับจริงๆคือนอนมาแล้ว <laughs> แล้วก็ตื่นเร็วนอนน้อยอย่างนี้นะคะมันก็เป็นภาวะที่เราจะเราจะเมตตากับ กับผู้สูงวัยได้ ว่าท่านบางทีเนี่ยความขยันของท่านหรือสิ่งที่มันมันไม่ปกติน่ะ แต่เราก็สามารถที่จะเข้าใจได้นะ เราเรายอมรับเรายอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ตรงนี้มันเป็นเหตุการณ์ แต่คิดว่ายินดีกับแหววได้แล้วควบคุมแบบนี้แหละ ต่อไปมันจะลดลงไปอีก มันจะเล็กลงไปอีกนะคะ มันเล็กลงแล้วตอนนี้มันจากใหญ่ๆ มันมาอยู่ในใจอยู่ค่ะ ยินดีกับแหววด้วยค่ะ อนุโมทนาค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ อ่า ต่อมาที่อภัยเลาะศีล อ๋อ เรามีเวลาอยู่นิดเดียว อ่า จะบ่ายสอง แต่ว่าให้อภัยเลาะพูด พูดได้ก่อนได้อยู่ค่ะ แต่อภินศรีไว้วันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะโอเคค่ะคุณโอได้ค่ะ
ค่ะ เพราะอาไพเราะอาจจะเวลาไม่ตรงกับเราเท่าไหร่ ท่านอยู่อิตาลีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งกราบคารวะครูทุกท่านและเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะจะส่งอย่างเร็วๆเลยค่ะ ชื่อ
อืม